คุณสุรเชษฐ์ไม่เชื่อว่ามันมีจริงใช่ไหม50 บาทตลอดสายทุกทางไม่จริง
มีจริงไหมมีจริงในหลายๆหลายๆเส้นทางแต่ว่าไม่ใช่ทุกเส้นทางแต่สมมติว่าถ้าเราจะเน้นเรื่องของถูกอย่างเดียวเนี่ยถ้าหมดสัมปทานไปก็วิ่งฟรีได้นะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวไว้ผมถามคุณพิพัฒน์รัชกิจประการว่าความหมายเป็นเฉพาะ ไอ้ที่ต่อเนื่องมาเรื่อง double deck ที่คุณสุรเชษฐ์บอกซึ่งคุณสุรเชษฐ์ก็ไม่เห็นด้วย รอให้หมดสัมปทานแล้วมาดำเนินการดีกว่าถูกไหมคุณสุรเชษฐ์
ใช่คือเวลาเราพูดถึงเรื่องลดค่าผ่านทางเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยนายทุนเข้าใจดีลดให้จริงๆไม่ใช่ลดให้นะครับมันคือเอาเงินในอนาคตมาใช้โดยการขยายสัมปทานเนี่ยแหละครับ
แต่ถ้าเกิดเขาหาโมเดลที่ทำ50 บาท ทุกเส้นได้จริงๆไม่เกี่ยวกับ double deck หรือจะเกี่ยวด้วยก็ไม่รู้แหละ ถ้าเขาทำได้จริงๆเนี่ยพรรคประชาชนเห็นด้วยไหม ที่น้องเฟิร์นถามก็คือคนก็ชอบนะคุณสุรเชษฐ์ฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยสุดท้ายก็จะ debatable ลักษณะอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าแทนที่เราจะแก้ปัญหาแบบเป็นภาพรวมเนาะหมายถึงว่ารอหมดอายุสัมปทานเนี่ยเสร็จแล้วพอมันกลับมาเป็นของรัฐเนี่ยจะขึ้นฟรีหรือจะจ่ายเงินหรือจะคิดต่างเวลาก็ได้นะตอนกลางคืนก็เก็บถูกๆตอนกลางวันก็เก็บแพงๆคือมันจะ มีลูกเล่นอีกหลายอย่างในการเอาทางด่วนมาแก้ปัญหาจราจรแต่ถ้าเราเน้นถูกอย่างเดียวแล้วเราก็ ขยายสัมปทานไปต้องจ่ายไปอีกนานเป็นภาระให้ลูกหลานต่อไปผมว่าไม่ใช่แนวคิดที่ถูกคราวนี้ตอบคำถามในระยะสั้นว่าเห็นด้วยไหมกับเรื่องของ50 บาทถ้ามองเผินๆถูกก็ดีใช่ไหมครับแต่ว่า ก็ต้องถามว่ามันก็ย้อนแย้งกับนโยบายที่ อยากจะไปทำไอ้20 บาทตลอดสายหรือตอนนี้มาแปลงร่างเป็น40 บาทตลอดวันอะว่ามันก็ย้อนแย้งกันเอง
แต่นี่คุณพิพัฒน์ ไม่หลอกหนูใช่ไหม เอาเรียกหนูไม่ได้อีกเดี๋ยวหนูคือนายก ไม่หลอกเขาใช่ไหมอ่ะ50 บาทน่ะ
ค่ะ
นี่ฝันไปแล้วนะ จริงๆกะขึ้นทางด่วนกันบันเทิงเลยเนี่ย50 บาทเนี่ย
เพราะ
ตกลงมันยังไง